ที่เห็นใส่ชุดสีชมพูและชุดสีม่วงสวยๆนั้นนะคะ เป็นผู้สูงอายุของตำบลอุใดเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ เป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุของอบต.อุใดเจริญ หลังจากที่ได้เข้าโรงเรียนก็มีการตั้งกลุ่มเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะคะ โดยการรำวงกองยาวตามงานต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานชักพระ งานทอดกฐิน ผ้าป่างานบุญต่างๆค่ะ โดยรับงานฟรี นอกจากจะทำให้ผู้สูงอายุร่างกายจิตใจดีขึ้นแล้วนะคะ ยังได้บุญได้กุศลด้วยค่ะ โดยใช้ชื่อวงว่าสูงวัยอุใดพาเพลินนะคะ หากรวมอายุนะคะของผู้สูงอายุทั้งวงเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ 3,000 ปีเลยทีเดียวนะคะ นายสมคิดคงหวัง นายกอบต.อุใดเจริญบอกนะคะว่าอบต.อุใดเจริญได้เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นประมาณ 6-7 รุ่นค่ะ มีผู้สูงอายุเข้าโรงเรียนแล้วหลายร้อยคนนะคะ แต่ว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยค่ะประมาณ 50 คน หลังเข้าโรงเรียนก็รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะลำกองยาวค่ะ โดยได้งบประมาณจากอบจ.สตูลในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ และออกรับงานบุญ ซึ่งผู้สูงอายุเองได้พบปะสังสรรค์ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ และได้ออกกำลังกายร่วมกันด้วยนะคะ ทำให้สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้น สุขภาพจิตก็ดี อารมณ์ดีมีความสุขค่ะ ผู้สูงอายุได้รวมกลุ่มทำกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ กิจกรรมทำขึ้นเป็นกิจกรรมจิตอาสาค่ะ งานวัดต่างๆ สามารถติดต่อไปแสดงได้นะคะ นายเสถียรมุกสิกชาติประธานชมรมผู้สูงอายุสูงวัยอุใดพาเพลินค่ะ ก็ได้บอกว่า ได้ความรู้เกี่ยวกับงานต่างๆ รู้สึกว่าสุขภาพคนในชมรมดีขึ้น ที่เลือกลำกองยาวนะคะ คือว่าอยากให้พี่น้องที่เข้าร่วมได้ยืดเส้นยืดสาย กองยาวเนี่ยค่ะ เริ่มมา1เดือนสำหรับตัวของนางรำนั้นนะคะ ฝึกได้5วัน ก็รับงานเลยค่ะ งานแรกที่รับนะคะ ก็เป็นงานชักพระค่ะ แล้วก็รับกิจกรรมมาเรื่อยๆเลยนะคะ จึงเกิดความชำนาญ พอเห็นมีกิจกรรมก็มีคนเข้ามาร่วมมากขึ้นนะคะ นางรำอายุมากที่สุดในโรงเรียนผู้สูงอายุในรุ่นนี้นะคะ 73 ปีค่ะ ซึ่งเราคิดว่านอกจากเป็นการออกกำลังกายแล้วนะคะ ร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังได้บุญจากการทำกิจกรรมด้วยนะคะ บางทีลูกหลานที่มาดูก็มีความสุข รู้สึกมีคุณค่าขึ้นเยอะเลยค่ะ คนที่มาร่วมงานก็มีความสุขด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นนางรำนะคะ จากโรงเรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลอุใดเจริญค่ะ แต่ละคนนะคะก็ถือว่ามีความคล่องแคล่วชำนาญเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีความสุขกับกิจกรรมที่ทำในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กันทั้งหมดกี่คนคะ
ตอนนี้นะครับรวมกลุ่มกันประมาณ 70 ท่านนะครับ ที่เข้ามา ในวงกองยาวนะครับสูงวัยอุทัยพาเพลินครับ
อายุถึงเท่าไหร่
อายุก็ 60 นะครับ 60 ขึ้นไปนะครับก็ถึง 70 กว่าครับ
ชมรมผู้สูงอายุของอบตเนี่ยค่ะจัดขึ้นมาทั้งหมดกี่รุ่นแล้วคะ
ก็ตอนนี้จัดไป 4 รุ่นเลยนะครับ ก็มีพี่น้องเข้าชมรมนะครับ ตอนนี้ก็ 600 กว่าท่านนะครับ ก็ภายใต้การนำของท่านประธานผู้สูงอายุนะครับ ก็ลุงเสียนมุกติกศาสตร์นะครับกับรวมกับท่านนายกครับ
ค่ะหลังจากที่เรามาตั้งชมรมผู้สูงอายุมาผู้สูงอายุในพื้นที่เนี่ยค่ะ มีผลตอบรับยังไงบ้างแล้วก็มีสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้าง
ครับก็มีผลตอบรับ ดีมากนะครับ ตอนนี้ก็ผู้สูงอายุได้มีรวมกลุ่มทำกิจกรรมนะครับ ก็ปลูก เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และก็กิจกรรมมีลำนะครับ กีฬาผู้สูงอายุครับ ก็ได้การสนับสนุนก็ทางอบจสตูลด้วยครับ
สุขภาพดีขึ้นด้วยไหม
ดีขึ้นมากนะครับ ตอนนี้แกนะครับผู้สูงอายุก็ร่าเริงแล้วสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นครับ
ค่าใช้จ่ายไหม
ก็ในการละมานะครับคือเป็นจิตอาสานะครับ ส่วนมากจะเป็นงานวัดงานจิตอาสานะครับ แล้วแต่ว่าเจ้าภาพนะครับก็ใครนะครับพี่น้องในเขตตำบลอุทัยเจริญหรือว่าจังหวัดสตูลนะครับจะสนใจก็มาติดต่อกับท่านประธานนะครับฟรีนะครับฟรีนะครับ ตรงนี้ครับฟรีนะครับ
<coughs> ได้ความรู้ครับคือเกี่ยวกับ หน่วยงานต่างๆเขามาแนะแล้วก็ ชมรมก็มาปฏิบัติ ก็รู้สึกว่าชมรมก็ดีขึ้นครับ
แล้วทำไมเราถึงเลือกกลองยาวมาเป็นกิจกรรมหลักของชมรมเราอะคะ
ใช่ครับกลองยาวนี่มาทีหลังครับแต่ก่อนทำอยู่แต่มาคิดว่าอยากจะให้ พี่น้องเข้ามาร่วมยืดเส้นยืดสายเพื่อสุขภาพนะครับเลยคิดสร้างกลองยาวขึ้น
ตั้งขึ้นมานานแล้วยังคะกลองยาวเนี่ย
กลองยาวนี่เริ่มมาประมาณเดือนกว่าครับ
แล้วนางรำเนี่ยฝึกนานไหมคะกว่าจะรำออกมาสวยงามแบบนี้
ก็ฝึกได้ประมาณ5 วันก็ทำงานชักพระ แล้วก็เรื่อยๆมาครับ
ค่ะสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพจิตเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้รวมกลุ่มผู้สูงอายุด้วยกันนะคะ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้มีพี่น้องใน ตำบลอุทัยเจริญมีการเข้าร่วมมากครับ คือเขาพอเห็นกิจกรรมของชมรมแล้วเขาอยากจะมาร่วมกับชมรมหลายๆคนครับ